สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีนะครับช่วงบ่ายนะครับวันอาทิตย์วันนี้นั่นเองครับผมแล้วก็วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่กำลังนะฮะใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมนะฮะวันนี้แบงค์ครับมีรถอีกหนึ่งคันเข้ามานะครับกับตัว Mercedes-Benz นะฮะ GLA 200 AMG ครับรถปี 2021 จด 2022 ครับเลขไมล์นะฮะเพียงแค่ 20,000 กิโลราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วครับ1ล้านบาทนั่นเองครับผมแล้ววันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 1,480,000 บาทเท่านั้นเองครับแล้วตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าทาง X Home Car ครับยังมีโปรโมชั่นอยู่นั่นเองครับผมนะฮะแล้วใกล้หมดแล้วด้วยนะครับกับดอกเบี้ยนะฮะ 0% ตลอดอายุสัญญาหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz นะครับนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็มนั่นเองครับแล้ววันนี้ยังบอกเลยครับว่าใครที่กำลังหาตัว GLA อยู่แบงค์จะพามาดูคันนี้ครับว่า save เงินไปแล้ว1ล้านบาทเนี่ยได้รถสวยขนาดไหนนะครับประหยัดขนาดไหนนะฮะวันนี้นะครับจะพามาเดินดูรอบคันแล้วกันนะครับตัวนี้ครับตัว GLA นะครับมากับตัว Body W247 ครับผมนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว Facelift ตัวใหม่นั่นเองครับนะฮะกระจังหน้าของเขานะครับเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วครับผมนะฮะเป็นตัวแบบ Diamond Grille นะครับแล้วก็ได้ grille ยาวนะครับเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ครับนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าของเขาที่ให้มานะครับเป็น part AMG นะครับก็จะตัดนะครับในเรื่องของโครเมียมนะครับสีขาวสีดำนะครับให้ดูแบบดูดุดันดูสปอร์ตขึ้นนั่นเองอะไรมี parking sensor ข้างหน้าให้ถึง 6 จุดนั่นเองครับผมนะฮะแล้วไฟหน้าของเขาที่ได้ facelift เข้ามาตัวนี้เป็นตัว LED High Performance ครับนะฮะก็คือตัวท็อปเลยนะครับผมนะฮะได้ไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1.5 นะครับ 4 สูบนะครับผมของทางนะครับ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับผมรถสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยกับรถประเภทนี้นะฮะมากับรถ body สีขาวเลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเองครับนะฮะ ประหยัดไปแล้วนะครับป้ายแดงต้องบอกอย่างนี้ครับป้ายแดงราคาคันนี้อยู่เพียงแค่ จริงๆแล้วมัน 2,490,000 บาทวันนี้ประหยัดไปล้านหนึ่งนะครับเหลือ 1,488,000 บาทครับผมนะฮะสวยๆเลยนะครับ body sizing ของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันนะครับกับตัว GLA แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับมี rack ข้างบนให้ด้วยนะครับผมนะฮะที่แบบสีเหมือนโครเมียมนะครับนี่สวยๆเลยแล้วแม็กของเขาที่ให้มาเป็นแม็กแบบ5ก้านคู่ AMG ครับนี่ฮะ เป็นแบบ Double Spoke กันเองครับผมก็จะเป็นปัดเงานะครับสีเงินพร้อมตัดด้วยสี grey นะครับสีเทาๆ grey ๆแล้วก็สลักคำว่า AMG มาผมบอกว่าคันนี้ได้แม็ก AMG ครับแล้วคันนี้ครับมาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับผมนะฮะ235/50 R19 หรือขอบยาง 19 นิ้วนั่นเองแล้วก็ได้ยาง Continental มาด้วยนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะครับซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับผม ตัดสีดำนะครับดูสวยงามมากครับแล้วก็เล่นในโครเมียมด้านข้างครับ มี keyless go ให้ 4 บาน นะฮะมี blind spot ให้ด้วยคันนี้ มีโครเมียมตัดที่คิ้วบนคิ้วล่างโอ้โหมันบอกเลยว่าสวยจัดนะครับ นี่ฮะมี blind spot ให้นะครับตรงนี้นี่มีไฟแจ้งเตือนสามเหลี่ยมแบบนี้นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะฮะแล้วทีนี้มาดูภายในกันบ้างนะครับนะภายในของเขามากับสีดำทรงสปอร์ตครับผมนะฮะเป็นหนัง Alcantara ตัดด้วยหนังนั่นเองครับผมนะฮะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น two skin นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ยังได้ stitching สีแดงนะครับให้ดูสปอร์ตดุดันมากกว่าเดิมครับเนี่ยเบาะยังใหม่ๆเลยเห็นไหมครับนี่ฮะแล้วข้างหน้าของเขาเนี่ยได้ trim ของเขาก็จะเป็น trim แบบแนวออกคาร์บอนนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะฮะนี่ฮะ นี่ข้างหน้าหน้าจอก็เปลี่ยนรูปแบบ facelift มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโห เดี๋ยวค่อยมาสตาร์ทกันนะครับนี่ฮะทีนี้ครับผมนะฮะมาดูที่แผงประตูกันบ้างนะครับผมนะฮะแผงประตูของเขาก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory Seat ให้ถึง 3 จุดนั่นเองครับสามารถปรับได้ครับแล้วก็มี 1 2 3 ให้ฮะ trim ของเขาก็เป็นคาร์บอนด้ามจับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมด้านเปิดเป็นโครเมียมทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบ หนัง Alcantara หนังกลับนะครับแล้วก็ stitching สีแดงตัดด้วยสีดำโอ้โหบอกเลยว่าหล่อมากครับ นี่ฮะ รถใหม่ๆไม่ต้องจ่ายถึง2ล้านนะครับวันนี้เป็นเจ้าของได้เพียงแค่1,400,000เท่านั้นเองฮะนี่มาดูข้างหลังกันบ้างครับ นี่ฮะมาดูข้างหลังกันบ้าง สวยๆเลยเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไปให้ดูนะครับ นี่ครับแบงค์สูง175นะครับผมนะฮะมานั่งบอกเลยว่า headroom โอ้โหเหลือๆเลยเมื่อกี้นะครับนั่งสบายเลยครับผมนะฮะก็นั่งสะดวกสบายครับเบาะก็รับกับสรีระของเราเต็มที่ครับผมนะฮะ legroom ก็โหใช้ได้เลยนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยใครที่มี baby นะครับสามารถติดตั้ง car seat ได้ด้วยนะครับผมเพราะมี ISOFIX ให้ทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาเลยนะครับผมนี่มาให้มาครบครันครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆครับผมนะฮะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับใครที่ชอบรถที่แบบสมรรถนะที่มันโอเคนะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนี่ย GLA เนี่ยเป็นคำตอบแน่นอนนะครับข้างหลังก็มี USB Type C ให้ 1 จุดอยู่แล้วนะครับผมสามารถให้คนผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยได้ชาร์จแบตใช้งานได้เลยครับ นะฮะแล้วก็มีตาข่ายครับไว้ของเก็บของได้นะครับข้างหลังนะครับความที่เป็น GLA ครับผมนะฮะความกระทัดรัดของเขาแล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนตัวรุ่นพี่นะครับแต่แบงค์บอกเลยว่าสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆครับนะฮะคราวนี้มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับผมนะฮะว่าเป็นรถประเภทนี้เนี่ยสามารถขับไปทำงานไปน้องๆบางคนเอาไปมหาลัยได้ด้วยนะครับผมกับราคาร้านกลางๆแบบนี้นะครับผมนะฮะคันนี้ได้ตัว GLA 200 มาครับผมนะฮะเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัว 200 แล้วจะไม่มีตัว 250 แล้วนะครับต้องเป็นตัว 250 เนี่ยตั้งแต่ปี 17 นะครับถึงปี 19 นะครับตัวใหม่ๆจะเป็นตัว GLA 200 แบบนี้นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz ให้ Parking Sensor ข้างหลังครับให้อีก 6 จุดนั่นเองครับผมนะฮะสวยๆเลย นี่ฮะ ฟังก์ชันครบครันนะครับแล้วก็ฝาท้ายที่ให้มาก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ นี่ฮะ สวยไหมครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ นี่เบาะสามารถพับได้นะครับ นี่ฮะมี partition ให้ถ้าใครไม่ใช้ก็เอาออกได้เหมือนกัน นี่ฮะ โอ้สวยงามครับ พร้อมกับนี่ฝาท้ายไฟฟ้า จัดมาให้แล้วเรียบร้อย smooth smooth ครับ ดูสปอร์ตมากครับ 2 ล้านไม่ขายครับผมนะฮะ ขายเพียงแค่ 1,488,000 บาทครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกันบ้างนะครับผมนะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ โอ้โห แสงไฟต่างๆ ดูสวยงามมากๆครับ เป็นไง เปิดแล้วปุ๊บ ambient light ขึ้นเต็มเต็มรถเลยนะครับ ขอบข้างนะครับผมนะฮะ ไฟนะครับ โอ้โห ambient light ให้มาเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้touch screen ได้ด้วยนะครับผมนะฮะ touch screen ใช้งานได้ครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ หน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 2 จอแบบนี้ พวงมาลัยแบบ Multi Function ครับ 3 ก้านท้ายตัด AMG นะครับที่ให้มาเกียร์ก็คือเป็นเกียร์ตรงพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ ถอยจอดนะครับต่างๆ โอ้โห ฟังก์ชันครบครันนะฮะ บอกเลยว่าสวยงามมากครับ มี Wireless Charging ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ USB Type C ให้ 1 จุดครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัว Touchpad นั่นเองครับ เอาไว้ control หน้าจอเรือนไมล์ได้ หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ มีระบบ shortcut ต่างๆ Navi Radio Volume ต่างๆ control ได้หมดนะครับ เป็นบอกแบบนี้เลย สวยงามมาก สวยงามจริงๆครับผมนะฮะ รถคันนี้น่าใช้งานมากครับ ดูดิ ในช่องแอร์ยังมีไฟอยู่เลยอะนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ฟังก์ชันครบครัน นี่ฮะ บอกก่อนนะครับว่ารถประเภทนี้ฮะ ราคาป้ายแดง 2,490,000 บาท วันนี้นะครับผมนะฮะ เหลือเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองครับนะฮะ ราคาเหลือแค่1,400,000นะครับ แต่ว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 21,000 กิโลเท่านั้นเองครับผมนะฮะ เลขไมล์20,000 วิ่ง 20,000 หายไปล้านหนึ่ง ประหยัดขนาดนี้นะครับแบงค์บอกเลยครับ น่าใช้มากๆกับดูฟังก์ชันต่างๆ แอร์เออต่างๆ ครับผมนะฮะ สามารถกดได้นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ เลขไมล์20,000 กิโลนะครับ แล้วหน้าจอแบงค์บอกเลยว่า โอ้โห คมชัดมากๆเลยครับ สามารถปรับได้หลาย ๆ อย่าง หน้าจอต่างๆนะครับ โอ้โห เป็น progressive ก็ได้สวยงาม สวยงามจริงครับ นี่ฮะสวยจัดเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้รถคันนี้นะครับ วันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 1,488,000 บาทครับเท่านั้นไม่พอนะ ใครที่สนใจนะครับ เป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ทาง X-Homecar มีมาให้ครับผม 3 ปี 100,000 กิโลครับผมนะฮะ ใครสนใจรีบทักมาก่อนครับ หมดแล้วหมดเลยนั่นเองครับ ควบคุม100กว่ารายการ อย่างเช่นเครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์พังเปลี่ยนเกียร์ กล่องเครื่องพังเปลี่ยนกล่องเครื่องนะครับ ใครหาอยู่โทรเข้ามาหาไปนะครับ 086 444 5545 ครับ หรือจะ add ไลน์หาผมก็ได้ครับ 0864445545 ครับผมนะฮะใครว่างๆเดินทางมาดูรถจริงกันได้นะครับที่ X Home Car อยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนานี่เองครับไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะครับหรือลูกค้าคนไหนที่อยู่ไกลนะครับสามารถโทรหาแบงค์ได้นะครับแล้วก็วิดีโอคอลดูรถได้เลยครับเดี๋ยวจะพาดูรถตัวจริงนั่นเองครับผมนะฮะวันนี้นะครับแบงค์ขอไปลาไปก่อนกับตัว GLA200 AMG ครับผมนะฮะรถปี 2021.22 เลขไมล์ 20,000 กิโลราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,488,000 บาทครับนะฮะวันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ